ขอพูดเลยว่าประวัติของ Horror Tale เมื่อ 3 ปีก่อนนั้นเป็นการเล่าเรื่องที่แย่โคตรๆเลย เพราะฉะนั้นเรานั้นจะมาเริ่มเล่าใหม่กันอีกครั้งหนึ่ง ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Undertale Alternative Universe Story ในตอนของ Horror Tale ในรูปแบบที่มีการอัปเดตเนื้อเรื่องเข้าไป จุดเริ่มต้นของจักรวาล Horror Tale สำหรับใครที่ลืมเรื่องมันไปแล้วไม่เป็นไร เรานั้นจะมาเล่าใหม่อีกครั้ง เพราะว่าผู้แต่งจักรวาลนี้ได้เพิ่มเนื้อหาส่วนใหม่เข้าไป จุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ Horror Tale เริ่มขึ้นในไทม์ไลน์ของจักรวาล UT ในเหตุการณ์ฉากจบ Neutral Ending สาเหตุทั้งหมดนั้นเกิดจากที่ตัวละครที่ชื่อว่าฟิกซ์เธอนั้นตัดสินใจที่จะละทิ้งเหล่ามอนสเตอร์และเดินทางออกจากโลก Underground ไป ภายในฉากจบของ Neutral Ending นั้นตัวละครเรานั้นจะได้ต่อสู้กับฟาวีและได้เอาชนะเขาได้สำเร็จ โดยที่ฟิกนั้นมีทางเลือกอยู่ 2 ทางนั่นก็คือฆ่าฟาวีทิ้ง 2 เมตตาฟาวีและปล่อยมันไป แน่นอนว่าตัวละครฟิกนั้นเลือกที่จะเมตตาฟาวีและฟิกก็ได้เดินทางออกจากโลก Underground ไปในที่สุด พร้อมกับสิ่งที่ฟิกนั้นเลือกที่จะทิ้งมันเอาไว้นั่นก็คือคำสัญญาพร้อมกับความตายของแอสกอร์เพราะว่าก่อนที่เรานั้นจะได้สู้กับโอเมก้าฟาวีฟาวีนั้นได้สังหารแอสกอร์ทิ้งก่อนที่จะแปลงร่างนั่นเอง และวันเวลาของโลก Underground นั้นก็ผ่านไปหลายปีเหล่ามอนสเตอร์นั้นเริ่มขาดแคลนอาหาร พร้อมกับเหล่ามอนสเตอร์ที่เริ่มคลุ้มคลั่งจากความสิ้นหวังและความหิวโหย จนกระทั่งวันหนึ่ง วันที่ร้านของกิลบี้นั้นเริ่มไร้ซึ่งอาหาร และภายในวันนั้นแซนก็ได้รู้ความจริงว่ากิลบี้เพื่อนรักของเขานั้นกลายเป็นมอนสเตอร์ที่คลุ้มคลั่งไปเสียแล้ว เขานั้นกรีดร้องและขอร้องให้แซนช่วยเหลือเขาเพราะณตอนนี้ไม่มีอาหารเหลืออีกต่อไปแล้ว สิ่งเดียวที่แซนทำได้ก็คือการปิดบังความจริงว่ากิลบี้เกิดอะไรขึ้น และทุกอย่างนั้นยังคงโอเคอยู่ ซึ่งความจริงแล้วแซนเองก็เก็บงำความลับต่างๆ ความรู้สึกที่คลุ้มคลั่งและความสิ้นหวังต่างๆ เอาไว้ในใจของตัวเองด้วยเช่นกัน แล้ววันเวลาก็ได้ผ่านไปอีกครั้งหนึ่ง จนมาถึงวันที่ไฟฟ้าและอาหารนั้นหมดสิ้นไป ณ วันนั้นพาเปลัสนั้นได้เดินทางไปเรียกตัวแซนเพื่อให้เขานั้นไปช่วยซ่อมโรงงานไฟฟ้าหรือก็คือ The Core โดยอัลฟี่นั้นเป็นคนขอร้องมา เมื่อพาเปลัสนั้นได้เปิดประตูเข้าไปในห้องของแซน เขานั้นก็พบความจริงว่า พี่ชายของเขานั้นเริ่มเปลี่ยนไปเป็นคนละคน จากความรู้สึกคลุ้มคลั่งและความสิ้นหวัง สิ่งเดียวที่พาเปลัสนั้นทำได้ คือการไล่แซนออกไปทำงานและทำภารกิจให้สำเร็จ ส่วนทางด้านของแซนที่ไม่มีทางเลือกทำให้เขานั้นต้องเดินทางไปยังโรงงานไฟฟ้า โดยที่ในระหว่างทางก็ได้พบเจอกับมอนสเตอร์บางส่วนที่ยังคงมีสติอยู่ ถึงแม้ว่าความจริงแล้วพวกเขานั้นกำลังเก็บงำความรู้สึกสิ้นหวังและความโศกเศร้าเอาไว้อยู่ก็ตาม ซึ่งในตลอดทางเขานั้นก็ได้พบเจอกับมอนสเตอร์ที่คลุ้มคลั่งอยู่เป็นระยะระยะก่อนที่เขานั้นจะเดินทางมาถึง และเมื่อแซนเดินทางมาถึง The Core เขานั้นก็ได้พบเจอกับเหล่ามอนสเตอร์รอยัลการ์ดรวมทั้งพวกอันดาและอัลฟี่ อัลฟี่นั้นได้บอกทางให้อันดาและแซนลงไปซ่อมโรงงานไฟฟ้าณห้องควบคุม เพื่อที่จะทำให้พลังงานไฟฟ้านั้นกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง ถึงแม้ว่าความจริงแล้วอัลฟี่นั้นกำลังโกหกแซนอยู่ก็ตาม แต่ก่อนที่พวกเขานั้นจะได้ลงมือ ก็ได้มีมอนสเตอร์ตัวหนึ่งเข้ามาขัดจังหวะเสียก่อน มอนสเตอร์ตัวนั้นพยายามขอร้องให้พวกอันดาช่วยเหลือลูกของเธอที่กำลังจะตาย แต่คำตอบที่แม่มอนสเตอร์ตัวนั้นได้ไปก็คือความว่างเปล่า เพราะพวกอันดานั้นไม่สามารถช่วยอะไรเธอได้ พอพวกอันไดเองก็ไม่ได้กินอาหารมาหลายวันเช่นกัน สังเกตจากใบหน้าของอันไดก็รู้ว่าไม่ได้กินอะไรมาเลย และสุดท้ายเจ้ามอนสเตอร์เด็กตัวนั้นก็ได้ตายลงร่างของมอนสเตอร์ตัวนั้นได้สูญสลายกลายเป็นฝุ่นผง พร้อมกับสติของมอนสเตอร์ผู้เป็นแม่ที่เปลี่ยนแปลงไป หลังจากที่เจ้ามอนสเตอร์ผู้เป็นแม่นั้นคลุ้มคลั่งและเดินจากไป พวกอันไดและแซนนั้นก็ได้เดินทางไปยังห้องควบคุมกันต่อ พร้อมกับได้เปิดเผยแผนการให้กับแซนนั้นรู้ว่า ความจริงแล้ว แผนการนี้ก็คือการพาแซนมาฆ่านั่นเอง เพื่อที่จะได้นำดวงตาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังปฏิทานของแซนนำมันมาใช้ในการเดินเครื่องโรงงานไฟฟ้า ส่วนทางด้านของแซนเขานั้นไม่มีทางยอมที่จะมอบดวงตาของเขาให้อย่างแน่นอน มันเลยทำให้อันดานั้นต่อสู้กับแซน แต่ผลสรุปก็คือแซนนั้นมีพลังเวทมนต์ที่สามารถเอาชนะอันไดได้ และสามารถโจมตีสวนกลับอันไดจนทำให้อันไดนั้นเสียใบหน้าไปครึ่งหนึ่ง แต่ทว่าหลังจากที่แซนนั้นใช้พลังเวทมนต์ไป เขานั้นก็เริ่มหมดสติ เพราะว่าเขานั้นแทบจะไม่ได้กินอะไรมาเลยหลายวัน ผลสุดท้ายแซนก็ถูกอันไดขโมยดวงตาของเขาไป แซนนั้นได้ถูกปล่อยทิ้งให้ตาย และอันไดนั้นได้นำดวงตาของแซนไปเป็นพลังงานให้กับเครื่องจักรอีกครั้งหนึ่ง และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพลังงานไฟฟ้านั้นได้กลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง ชาวเมืองในโลก Underground นั้นได้รับพลังงานไฟฟ้าอีกครั้ง แต่ทว่ามันก็ได้เกิดผลข้างเคียงเหล่ามอนสเตอร์รอยัลการ์ดที่อยู่ภายในห้องควบคุมนั้น พวกเขานั้นเกิดมีอาการแปลกประหลาด มีมอนสเตอร์ตัวหนึ่งนั้นถูกระเบิดศีรษะทิ้งโดยพลังเวทมนต์ของแซน พร้อมกับเสียงกรีดร้องที่ขอร้องให้ทำลายดวงตานั่นทิ้งเสีย แต่ทว่าทุกอย่างนั้นก็สายไปเสียแล้ว แซนที่ฟื้นสติกลับมานั้น เขานั้นได้คว้าดวงตาดวงหนึ่งที่หลุดออกจากเบ้าของมอนสเตอร์ที่หัวระเบิดมาใช้เป็นดวงตาของตัวเอง พร้อมกับได้ใช้พลังเวทมนต์ที่อยู่ในดวงตาที่ถูกขโมยไป ดวงตาของแซนนั้นถึงแม้ว่าจะหลุดออกจากเบ้าไป ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้อยู่ภายในร่างกายของเขา เขานั้นก็ยังคงสามารถใช้พลังเวทมนต์นั้นได้อยู่ดี พร้อมกับจุดจบของเหล่ามอนสเตอร์ที่อยู่ในห้องควบคุมนั้นก็ได้มาถึง ยกเว้นอันดาที่สามารถป้องกันพลังเวทมนต์ของแซนได้ เหล่ามอนสเตอร์รอยัลการ์ดนั้นถูกฆ่าตายกันไปทีละคนทีละคน โดยที่แซนนั้นได้เดินทางออกมาจากห้องควบคุม เมื่อแซนนั้นออกมาจากห้องควบคุม เขานั้นก็ได้พบเจอกับอัลฟี่เป็นคนแรก แซนนั้นรู้ความจริงทั้งหมดเกี่ยวกับแผนการของอัลฟี่ เขานั้นเลือกที่จะไม่ฆ่าอัลฟี่ แต่ทำในสิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่านั้น แซนนั้นได้เปลี่ยนอัลฟี่ให้กลายเป็นคนเสียสติ ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ตลอดกาลพร้อมกับ The Core ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังเวทมนต์กระดูกของแซน ราวกับว่าณตอนนี้พลังเวทมนต์ของเขานั้นสามารถใช้มันสังหารใครก็ตามได้ทุกที หลังจากที่อันดานั้นรีบวิ่งออกมาจากห้องควบคุมเพื่อออกมาตามหาอัลฟี่ เธอนั้นก็พบว่าอัลฟี่นั้นได้กลายเป็นคนที่เสียสติไปเสียแล้ว และนับตั้งแต่วันนั้นอันไดและแซนก็ได้กลายเป็นศัตรูกันอย่างถาวร ทางฝั่งอันไดนั้นได้สถาปนาตัวเองให้กลายเป็นราชินีของเหล่ามอนสเตอร์ภายใน Underground ส่วนทางด้านของแซนนั้นเลือกที่จะเป็นคนออกตามล่ามนุษย์ที่ตกลงมาใน Underground เพื่อที่จะเอาพวกเขานั้นมาเป็นอาหารให้กับเหล่ามอนสเตอร์ พร้อมกับได้ร่วมมือกับทอเรียวในการดักจับเด็กมนุษย์ที่ตกลงมาในโลก Underground โดยสาเหตุที่ทอเรียวนั้นเริ่มที่จะทนไม่ไหวกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ทอเรียวนั้นกลายเป็นคนที่ซึมเศร้าและไม่สามารถคาดเดาได้ พร้อมทั้งเธอนั้นไม่ไว้ใจในตัวของมนุษย์อีกต่อไป นับตั้งแต่วันนั้นโลก underground นั้นก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปเหล่า monster นั้นเริ่มมีอาหารกินกันมากขึ้น สถานที่แห่งนี้นั้นได้กลายเป็นนรกสำหรับเหล่ามนุษย์ที่ตกลงมาในโลก underground แห่งนี้ และนับตั้งแต่ตอนนั้นเหล่ามนุษย์ที่ตกลงมาในโลกแห่งนี้ ก็เริ่มกลายเป็นอาหารให้กับเหล่า monster มากขึ้นมากขึ้น จนกระทั่งวันหนึ่ง วันที่เด็กสาวที่อยู่ในสภาพที่ถูกทอดทิ้งนั้น ได้ตกลงมาในขุมนรกแห่งนี้ เด็กคนนั้นก็คืออลิซาโดยที่เรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นการสรุปเนื้อหาสำคัญต่างๆ ที่เกิดขึ้นมานั่นเอง เมื่ออลิซานั้นตกลงมาในโลก underground นั้น เธอนั้นก็ได้พบเจอกับฟาวี่เป็นคนแรก พร้อมกับคำเตือนที่จะให้อลิซานั้นหนีออกไปจากที่แห่งนี้ พร้อมกับฟาวี่นั้นก็ถูกเวทมนต์ไฟของทอเรียวนั้นเผาเป็นผุยผง แต่ฟาวี่ยังไม่ตาย ทอเรียวนั้นได้รับตัวอลิซาเข้ามาในบ้าน ก่อนที่เธอนั้นจะวางแผนฆ่าอลิซาด้วยยาพิษต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นซุ้มที่วางยาพิษเอาไว้ หรือแม้แต่การที่ถูกทอเรียวนั้นจับได้ และได้ฉีดยาพิษเข้าสู่ร่างกายเธอ แต่อลิซานั้นก็โชคยังดีที่ถูกฟาวี่นั้นช่วยเหลือเธอเอาไว้ โดยการมอบยาแก้พิษให้ แต่อลิซาก็ได้พาฟาวี่นั้นหนีไป แต่ก่อนที่เธอนั้นจะได้ออกจากรูนทอเรียวก็ได้ขัดจังหวะโดยการเรียกให้แซนนั้นฆ่าเธอซะ และผลสุดท้ายอลิซาก็ถูกฆ่าตาย และสิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น อลิซานั้นได้ฟื้นคืนกลับมาอีกครั้งหนึ่งราวกับว่าเธอนั้นมีพลังเหมือนกับฟิกที่สามารถ continue กลับมาได้ พร้อมกับทำให้แซนนั้นรู้สึกแปลกใจที่ทำไมเธอนั้นยังไม่ตาย หลังจากนั้นไม่นานแซนและพาเปลัสก็ได้เข้ามาทักทายอลิซาอย่างเป็นมิตร พร้อมกับคำชักชวนเข้ามาเล่นเกม puzzle ของพาเพลัส ภายใน puzzle แรกนั้นเป็นการเดินผ่านพื้นน้ำแข็งเพื่อเดินมาหาพาเพลัสให้ได้ แต่ในระหว่างที่เธอนั้นเดินอยู่ก็ถูกแซนนั้นขัดจังหวะเสียก่อน มันเลยทำให้อลิซานั้นล้มลง พร้อมกับรู้ความจริงว่าพื้นนี่ไม่ใช่น้ำแข็ง แต่เป็นของเหลวที่เหมือนกับทรายดูดที่จะคอยดูดร่างของผู้เคราะห์ร้ายให้จมลงไปข้างล่างและขาดอากาศหายใจตาย แน่นอนว่าอลิซานั้นตายจาก puzzle นี้ก่อนที่เธอนั้นจะฟื้นกลับมาอีกครั้งหนึ่ง และหาวิธีหนีออกจาก puzzle นี้ได้สำเร็จ หลังจากนั้นแซนก็ได้ฆ่าอลิซาทิ้งด้วยเหตุผลที่ว่าเธอนั้นเดินไปผิดทาง พร้อมกับได้รับสปาเกตตี้สุดสยองจากพาเพลัส ซึ่งก่อนที่เธอนั้นจะเดินทางมาถึงเมืองสโนดิน ก็พบเจอกับกับดักที่โหดเหี้ยมของแซนและพาเพลัสมากมาย และเมื่ออลิซานั้นเดินทางมาถึง ก็ได้มุ่งหน้าเข้าไปยังในร้านของกิลบี้ก่อนที่แซนนั้นจะพาเธอเข้าไปในร้าน พร้อมกับได้พูดคุยกับเหล่า monster ที่อยู่ภายในนั้น พวกเหล่า monster ที่อยู่ภายในร้านของกิลบี้นั้นได้เล่าเรื่องราวในอดีตของเมืองสโนดิน ในช่วงเวลาที่พวกเขานั้นกำลังจะอดตาย พวกเขาทุกคนนั้นได้รับความหวังมาจากแซนที่อยู่ในสภาพที่โชกเลือด ที่ได้แนะนำวิธีการหาอาหารแบบใหม่ให้กับพวกเขา นั่นก็คือการได้กินเนื้อมนุษย์นั่นเอง หลังจากนั้นเหล่า monster ที่อยู่ภายในร้านของกิลบี้นั้น ก็ได้โยนอลิซานั้นเข้าไปหากิลบี้ เพื่อที่จะให้กิลบี้นั้นย่างสดเธอให้กลายเป็นอาหารว่างจานต่อไป ในจังหวะที่อลิซานั้นกำลังทุกข์ทรมานจากเพลิงนรกของกิลบี้ พาเบลัสนั้นก็ได้เข้ามาขัดจังหวะเสียก่อนเพราะว่าราชินีอันไดนั้นกำลังเดินทางมาที่นี่ แน่นอนว่าเหล่า monster ภายในเมืองสโนดีนั้นค่อนข้างกลัวอันไดเป็นอย่างมากเพราะกลัวว่าจะถูกอันไดฆ่าตายถ้าหากไม่ส่งอาหารให้เธอ จึงทำให้พวกเหล่า monster ภายในร้านนั้นต้องโยนร่างอลิซาไปให้อันไดและในจังหวะนั้นเองอลิซานั้นก็ได้พบเจอกับแซน แซนนั้นได้เข้ามาพูดคุยกับอลิซาเพื่อเช็คดูว่าเธอนั้นตายหรือยังและก็ได้ข้อสรุปว่าเธอนั้นยังไม่ตาย แต่ก่อนที่แซนนั้นจะได้ลงมือทำอะไร เขานั้นก็เริ่มหิวขึ้นมา เขานั้นมองเห็นอลิซาเป็นเหมือนก้อนเนื้อก้อนโต ที่อยู่ในสภาพที่ทอดเสร็จใหม่ๆอยู่เลย มันเลยทำให้แซนนั้นพุ่งเข้าไปทำร้ายเธอ พร้อมกับได้ฉีกแขนอลิซาเพื่อจะนำมันมาเป็นอาหาร แต่ก็ถูกพาเบลานั้นเข้ามาขัดจังหวะเสียก่อนพาเบลานั้นบอกกับแซนว่าอลิซานั้นจะต้องกลายเป็นอาหารให้กับอันไดแต่ก่อนที่พวกเขานั้นจะได้ลงมือจับอลิซาก็พบว่าอลิซานั้นหนีไปเสียแล้ว พร้อมทั้งรอยเท้าที่มุ่งหน้าเข้าไปในป่าของเมืองสโนดิน ตัดกลับไปทางด้านของอันไดที่เดินทางมาถึงเมืองสโนดิน เธอนั้นพบว่าอาหารของเธอนั้นถูกขโมยไปได้ออกคำสั่งให้จับตัวเหล่า monster ในเมืองสโนดิน เพื่อที่จะเค้นหาว่าใครกันแน่เป็นคนกินอาหารของเธอไป นั่นก็คือร่างอลิซานั่นเอง จนกระทั่งเธอนั้นเห็นเจ้ากระต่ายน้อยตัวหนึ่ง เธอนั้นเลือกที่จะฆ่ามัน ถ้าหากไม่มีใครบอกความจริง ทางด้านของเจ้าของกระต่ายตัวนั้นก็พยายามขอร้องให้อันไดไม่ฆ่าเจ้ากระต่าย แต่อันไดนั้นก็ไม่ฟัง และกำลังจะฆ่ากระต่ายตัวนั้น แต่ก็ถูกขัดจังหวะโดยฝีมือของ monster เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ได้เข้ามาบอกว่าเธอนั้นเป็นคนกินร่างของอลิซาเข้าไปเอง และเมื่ออันไดได้ยินแบบนั้น จึงทำให้เธอนั้นได้เดินไปหาเด็กผู้หญิงคนนั้น พร้อมกับเตรียมใช้หอกนั้นฆ่าเธอ ซึ่งแน่นอนว่าก็มีการขัดจังหวะกันอีกรอบหนึ่ง นั่นก็คือพาเบลัส ที่ได้มาบอกความจริงว่าเธอนั้นรู้ว่าอลิซานั้นหนีไปที่ไหน และจะไปตามตัวอลิซากลับมาให้อันไดอย่างแน่นอน ตัดกลับไปทางด้านของอลิซาณตอนนี้ ร่างกายของเธอนั้นได้รับการรักษาโดยฟาวี แต่เธอนั้นก็ยังคงเสียแขนขวาไปข้างหนึ่ง พร้อมกับคำแนะนำของฟาวีว่าให้รีบหนีออกไปจากที่นี่โดยเร็วที่สุด พร้อมกับนี่เป็นหน้าสุดท้ายของ comic ตอนล่าสุดของ Horror Tale ซึ่งเนื้อเรื่องในปัจจุบันของ Horror Tale ณตอนนี้อลิซานั้นกำลังหนีออกจากเมืองสโนดินไปยังเมืองวอเตอร์ฟอลก็ต้องมาลุ้นดูว่าเรานั้นจะพบเจอกับ monster คลุ้มคลั่งในเมืองวอเตอร์ฟอลกี่ตัวกันแน่ ดูจากสภาพแล้วเนื้อเรื่องของ Horror Tale ยังคงอยู่กับเราอีกนานแน่นอน เพราะงั้นสำหรับใครที่ชอบเรื่องราวของจักรวาล Horror Tale นั้นก็อย่าลืมติดตามเรื่องราวนี้กันต่อไป แต่ก่อนที่จะจบเรื่องราวของวิดีโอในวันนี้ เรานั้นก็ขอนำเรื่องราวของ Horror Tale ในเส้นเวลาอนาคต ในช่วงเวลาที่ฟิกนั้นกลับมาช่วยเหล่า monster ใน Underground ให้ท่านผู้ชมนั้นได้รับฟังกันเสียก่อน โดยที่มันเป็น comic จากผู้แต่งคนหนึ่งที่ได้มอบมันให้กับผู้แต่งตัวจริงของ Horror Tale หรือก็คือเป็น comic fan art ที่วาดให้กับผู้แต่งตัวจริงนั่นเอง ภายใน comic เรื่องนี้นั้นมีอยู่ว่า หลังจากที่ฟิกนั้นได้หายตัวไปอย่างยาวนาน เธอนั้นก็ได้กลับลงมาภายในโลก Underground อีกครั้งหนึ่ง โดยที่เธอนั้นทำการทำลาย barrier และทำให้เหล่า monster นั้นได้รับอิสรภาพ ซึ่งในจังหวะที่เธอนั้นกำลังพาแซนทอเรียวและพาเปลัสหนีออกจากโลก Underground อยู่นั่นเอง ก็ได้ถูกอันดานั้นออกตามล่า และเมื่อทั้งสี่นั้นได้วิ่งออกมาถึงโลกภายนอก พวกแซนพาเปลัสและทอเรียวต่างก็ดีใจเป็นอย่างมาก แต่ในทางด้านของฟิกนั้น เธอนั้นกำลังจะตาย พอถูกพลังเวทมนต์ของอันดานั้นแทงทะลุร่างไป แซนนั้นพยายามขอร้องให้ฟิกนั้น reset โลกใบนี้ซะเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งแต่ทว่าคำตอบที่แซนได้รับไปนั่นก็คือทั้งหมดนี้ดีที่สุดแล้วและเธอนั้นก็ได้ตายจากไป พลัง reset ของฟิกนั้นหายไปนานแล้วซึ่งมันเป็นความลับที่ฟิกนั้นพยายามปิดบังมาโดยตลอดทางด้านของทอเรียวที่เห็นดังนั้นทำให้เธอนั้นโกรธเป็นอย่างมากพร้อมกับได้นำดวงวิญญาณแห่งปณิธานของฟิกนั้นออกมาโดยที่แซนนั้นถามทอเรียวไปว่าเธอแน่ใจแล้วเหรอและคำตอบที่แซนนั้นได้รับไปก็คือเธอนั้นไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นบุคคลใดที่พรากเด็กคนนี้ไปจากเธอมันจะต้องได้รับการลงโทษเหล่า monster ทั้งหมดนั้นได้รับอิสรภาพยกเว้นอันไดที่จะต้องถูกแผดเผาไปชั่วนิรันดร์ร่างกายของทอเรียวที่รวมเป็นหนึ่งเดียวกับดวงวิญญาณของฟิกซ์ได้เปลี่ยนสภาพกลายเป็นเหมือนกับร่างของปีศาจร้ายและได้ใช้พลังเวทมนต์ของเธอเผาผลาญร่างอันไดให้มอดไหม้และนี่ก็คือจุดจบของอันไดและอิสรภาพของเหล่า monster ซึ่งมันเป็นฉากจบที่ถูกแต่งโดยฝีมือแฟน horrortale คนหนึ่งที่ได้มอบมันให้กับผู้แต่งตัวจริงนั่นเองซึ่งบอกตามตรงเลยว่าลายเส้นโคตรคล้ายคลึงกันและนี่ก็คือทั้งหมดของเรื่องราวของ Horror Tale ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับฟังจนจบสำหรับเรื่องราวของ Horror Tale ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นการเล่าเรื่องใหม่อีกครั้งหนึ่งเพราะว่า Horror Tale เมื่อ 3 ปีก่อนมันเป็นการเล่าเรื่องที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เอาเป็นว่าเรามาเริ่มต้นใหม่กันดีกว่าขอขอบคุณที่รับฟังจนจบ GGWP Good Game Will Play